สวัสดีครับ อยู่กับผม Junior Hobby เช่นเคยสำหรับคลิป อี พี นี้ผมก็จะมาแกะถุงชุด Body Suit Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper นั่นเองนะครับผม ชุดนี้เป็นชุด Body Suit ที่สั่งไปหลังจากชุด Zero One เมื่อประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วก็ชุดก็เดินทางมาติดๆกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆว่าชุดจะมีรายละเอียด detail เหมือนกับชุดของ Zero One ไหม เดี๋ยวเรามาดูเลย เปิดออกมาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดึงออกมาก่อน นี่ก็จะเป็นถุงใหญ่ๆเลย โอ้โห ผมเห็นรายละเอียดทะลุถุงแบบสวยมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลย แค่รายละเอียดแบบข้างนอกแบบมองทะลุออกไปอ่ะ คือเห็นชัดเลยว่าเป็นชุดที่สวยมากๆ ผมขอพูดเลยว่ามันสวยมากๆ อืม นะ มา อันดับแรกอันนี้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนไม่แน่ใจ น่าจะเป็น อ๋อ ถุงมือ ชุดนี้จะมีแถมถุงมือมาด้วยนะครับ ชุดอื่นๆจะไม่ได้มีแถมถุงมือ เพราะว่าชุดอื่นๆอ่ะ ถุงมือมันจะเป็นสีดำ แล้วมันก็หาง่าย เขาก็เลยไม่ได้แถม แต่สำหรับชุดเนี่ย มันเป็น นี่ มันเป็นสีถุงมือที่ไม่ได้มีหาซื้อได้ทั่วไป เขาก็เลยทำการแถมมานะครับผม สำหรับส่วนของถุงมือ สีแบบว่าเงินแมทริกสวยเงามาก เนื้อผ้ามีความยืดในระดับหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อน อือหือ ขยับได้สุดยอด ส่วนผ้านะครับ เลยข้อมือมาเกือบๆครึ่งแขนเลย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ เพื่อที่จะแบบว่าเวลาผมทำส่วนที่เป็นเกราะเสร็จ เวลาเอามาหุ้มปุ๊บ คราวนี้ขยับมือไปมา ไอ้ส่วนของเนี่ยช่วงปลายปลายถุงมือมันจะไม่ได้แบบว่าเล็ดลอดออกไป อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่มีถุงมือที่ปลายยาวนะครับ มา ส่วนของมือถุงมือก็จะให้มาคู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้ากากหรือโม่งที่เอาไว้ใส่คลุมหัวอีกที อือหือ นี่ให้ดูรายละเอียด ผมชอบรายละเอียดแบบนี้มากๆอ่ะ แล้วยิ่งบวกกับสีเนี่ย สีสวยมาก ผมแบบ โอ้โห สุดยอดมา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ บอดี้สูทกันเลยดีกว่า โอ้โห สุดยอด รายละเอียดแบบ อือหือ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหยิบชุดของ บอดี้สูท Kamen Rider Zero One ที่เป็นร่างหลักมาให้ดูก่อนนะครับ มาเปรียบเทียบดูว่าร่างหลักกับร่างในเมทัลเนี่ย มันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดของ Body suit Kamen Rider Zero One ฟอร์มหลักหรือร่างหลักนั่นเองอ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของรายละเอียดด้านหลัง จะเป็นนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหลี่ยมเป็นตารางใหญ่ๆ แต่พอมาเทียบกับไอ้ร่างเมทัลเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมตารางเล็กๆ ซึ่งแบบเนี้ยมันรายละเอียดถี่มากแล้วมันดูสวยมากๆอ่ะมาเทียบกันดูใกล้ใกล้ๆกันนะครับ รายละเอียดแบบว่ากินกันไม่ลงจริงๆ มาเดี๋ยวผมขอเก็บชุด Zero One ไปก่อน แล้วมาดูในส่วนของพระเอกในคลิปนี้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวขอคลี่ชุดออกมาให้ดูทั้งหมดก่อนนะครับ อื้อหือ โอ้ยชุดนี้สวยจริงๆ สวยมาก สีนี้ อือหือ อันนี้ไม่ได้พูดอวยหรือโอเวอร์นะครับ ถ้าใครเห็นชุดนี้จริงๆ จะบอกได้เลยนะครับว่าชุดนี้เป็นชุดที่สวยมากๆ รายละเอียดสีแบบ โอ้โห ลงตัวสุดๆ ดูดิ เนี่ย สีดำ สีเงินเมทัลลิก แล้วก็สี อันนี้น่าจะบรอนซ์ บรอนซ์ แต่เป็นบรอนซ์ออกแบบว่าเทาๆ น้ำตาลน้ำตาลหน่อย รายละเอียดแบบ สุดยอด เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตอนไอ้ภาพโฆษณาที่ผมสั่งมาก่อนนะครับ ภาพที่เขาโฆษณาแล้วก็ภาพไอ้ของที่ผมสั่งมาเนี่ย คือมันเกินคุ้มมันเกินราคาจริงๆ สวยสวยมาก อื้อหือ แต่ความหนาของผ้าความหนาของชุดเนี่ย มันก็พอๆกับ Zero One นะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูสีนี่ สีก็คือสีเดียวกันเลย น่าจะเป็นโรงงานเดียวกันครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้สองชุดเนี่ย มันไม่ใช่ชุดจากร้านเดียวกัน ผมลองสั่งแบบว่าลองสั่งอีกร้านนึงดู เพราะว่าอีกร้านนึงอ่ะเขาก็ขาย แต่ขายแบบว่ายังไงอ่ะ เออเขาโฆษณาว่าเขาจะทำทำไวกว่า แล้วก็จะส่งไวกว่า แต่จนแล้วจนรอดอ่ะ ยังไงก็ทำช้ากว่าอยู่ดี ผมสั่งชุดเนี้ยหลังจากไอ้ชุดของ Zero One แล้วก็บวกกับชุดดีเคทไปประมาณ สี่ถึงห้า วันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า แล้วชุดนี้ก็ได้มาถึง มาดูรายละเอียดงานต่างๆนะครับ งานผ้าส่วนใหญ่ตัดเย็บออกมาได้ดีมาก อาจจะมีพวกรอยตะเข็บรอยอะไรพวกเนี้ยยังเก็บไม่ได้ดีไม่ได้เนียนพอ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยใช้ไฟมาลนๆเผาๆ พวกขอบพวกอะไรนั่นเองนะครับ ตัวเนื้อผ้านี่ก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงเลย มา ผมแบบตื่นเต้นกับชุดนี้มาก เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ให้ดูแล้วมาดูกันนะครับว่าชุด Body suit Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ และแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการสวมใส่ชุด Body suit Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆภายในชุดกันเลยนะครับผม นี่ก็จะอันนี้จะเป็นส่วนของทั้งตัว ผมก็จะมีทั้งใส่เข็มขัดแล้วก็รองเท้าที่เป็นของดีเคทไปก่อนนะครับ เนื้อผ้าทำออกมาได้ดี ผ้ามีความยืดหยุ่นสูง เนี่ยพอมองรายละเอียด ผมชอบรายละเอียดมาก ยังไงก็ชอบมากๆ แล้วเป็นสีที่ตัดกันลงตัวสุดๆ มา เดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของเรื่องขา ขาก็มีความยืดค่อนข้างสูงนะครับ สามารถโดดเตะหรือทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดหรือมันจะรั้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของผ้าของต่างประเทศ ผ้าในไทยอ่ะ เท่าที่ผมเคยลองดูนะ มันก็จะมีทั้งยืดหยุ่นสูง แล้วก็หนาพอสมควรจนไม่สามารถยืดหยุ่นได้ ไอ้พวกหนาๆเนี่ยจะเป็นสีที่เราต้องการ ส่วนไอ้พวกแบบผ้ายืดๆเนี่ย เราจะแบบไม่ค่อยต้องการในไทย อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับ เวลาไปซื้อผ้าหนัง อ่า อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆ สวย สวยมาก สวยสุดๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังมันก็แบบ รายละเอียดสุดยอด ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิป อี พี นี้ในการแกะถุงชุด Body suit Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อๆไปนะครับสำหรับชุด Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper ชุดนี้ผมทำแน่นอนนะครับผม เพราะว่าหนึ่ง Body suit มาแล้ว แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดของ Kamen Rider Zero One ชุดของ Kamen Rider Zero One ผมเคยทำไปแล้ว หนึ่ง ชุด ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัว ไอ เอาไว้ด้านมุมขวาบนเลย ก็สามารถคลิกไปดูได้เลยสำหรับชุด Kamen Rider Zero One แต่ชุดนั้นอ่ะมันยังไม่สมบูรณ์ มันจะเป็นชุดที่มีแค่ส่วนเกราะไม่ได้มี บอดี้สูท แต่คราวเนี้ยไอ้เกราะชุดนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่กับผมแล้ว คราวนี้ผมก็จะมีทำเกราะใหม่ แล้วก็ตอนเนี้ยบอดี้สูทก็มาถึงแล้ว ก็จะมาดูอีกทีนะครับว่าชุด Kamen Rider Zero One ฉบับสมบูรณ์จะเป็นยังไง อ้อและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ใครอาจจะสงสัยว่าชุดนี้มันดูแน่นไปไหม ปกติแล้วเวลาผมใส่เออผมสั่งไซส์ชุดนะครับ ผมจะสั่งอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนตัวค่อนข้างหนา แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำมีนวลหรือง่ายๆก็คือเป็นคนอ้วนนั่นเอง แล้วเวลาสั่งส่วนใหญ่จะสั่ง เอ็กซ์ แอล แต่ไซส์เนี่ยเป็นไซส์ L จริงๆอะไซส์ L ผมก็ใส่ได้ แต่มันค่อนข้างที่จะแบบว่ารัดเกินไปหน่อย เวลาขยับมาจะมีแบบว่าตึงๆบ้าง แต่จริงๆอ่ะเวลาถ้าสมมติผมสวมชุดเกราะอะไรเข้าไปอ่ะ ส่วนที่เป็นดูบวมๆหรือแบบว่าตึงๆอ่ะมันก็จะหายไปนั่นเอง ยกตัวอย่างเป็นชุดของ Kamen Rider Decade นั่นเองนะครับผม ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของ Kamen Rider Decade ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผม คลิปนั้นจะเป็นคลิปชุด Kamen Rider Decade แต่ยังไม่ใช่ชุดที่สมบูรณ์นะครับ จะเป็นชุด prototype เท่านั้น ชุดที่สมบูรณ์ต้องรอ อี พี ต่อๆไปนะครับผม เอาล่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบ เอาไว้คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้ผม Junior Hobby ขอขอบพระคุณครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ